แขกประจำของเราอีกแล
ค่
้ว
ใช่แต่มาแต่ละครั้งก็เคล็ดลับไม่เหมือนกันไง
ะ อ่า
ใช่ไหม
ใช
บาง่ทีก็ความสวยความงามแต่ก็ยังอยู่ในเรื่องของความสวยความงามอยู่อะ
ออร์แกนิกทั้งล่าง
เออออร์แกนิกทั้งล่างทำไม
<laughs> หัวเราะอะไรจ๊ะพี่
คะพี่
ไม่เคยเห็นเขาโหมดนี้
จริงๆเขาเป็นอย่าง
นี่มุกเหรอ
ก็พี่
นี้
จริงเหรอ
เจอหนูตอนพี่บอกว่าคนอะไรไม่ทาครีมที่คอก็หนูไม่ได้ทาครีมที่คอ
เออพี่จำได้ไหมพี่ไป
จำได้จำได้
วิจารณ์นางว่าแบบไม่ยอมทาครีม
คนอะไรไม่ทาผิวไม่ทาอะไรเลยคนอะไรไม่ดูแลผิวเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็หนูก็ทาหน้าก็ดีแล้ว
เออ คนอะไรไม่แบบว่าขยับร่างกายแบบว่าอะไรนิดนึง
พี่เล่าก่อนสิว่าชีวิตของพี่เนี่ยพี่ยังไงดูแลตัวเองเรื่องอาหารการกินเรื่องออกกำลังกายซีเรียสแค่ไหนคะ
ค่ะ ไม่ได้ถึงขนาดซีเรียสแต่ว่าพอเวลาเราไปรู้จักกับตอนแรกไปรู้จักกับโยคะก่อนเวลาเราฝึกไปประมาณนึงอะเรามีความอยากเอาชนะตัวเองอะจริงๆอะอยากเอาชนะเสือข้างๆอะ
อืม อ
เออมันก็เป็
เออ
ืม
นทุกข์เหมือนกันนะ
เออ
หนูมีแต่ความอายอ่ะ
แล้วทีนี้
หนูไปแล้วหนูอายอ่ะหนูทำท่านั้นไม่ได้อ่ะ
<laughs> ก็เพราะ ก็เพราะอย่างนี้เพราะอายเพราะอะไรป่ะเพราะเราไปแอบมองเสือข้างๆ
เอ้า
จริงๆอะ
ก็ท่าจำไม่ได้
โยคะสอนให้เราอะอยู่ในเสือของตัวเอง
อ๋อแล้วมอง
อยู่กับตัว
อ๋อ
ครูอย่างเดียว
เอง มองตัวเองอย่างเดียว
มองตัวเองอย่างเดียวด้วยแล้วทำท่าผิด
ใช่แล้วก็ฝึกกับตัวเองก็อีกอย่างก็เรื่องอาหารการกิน
ค่ะ
พอเราอายุมากขึ้นเราจะมากินเหมือนตอนเราเป็นวัยรุ่นมันก็ไม่ได้
พี่หันมาทางหนูพี่หมายความว่าอะไรลึกซึ้งกว่านั้นหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้มีนัยยะใดๆเลย
หนูก็ใส่ชุดดำหนูก็ใส่ชุดดำอ่ะพี่
ถ้าหมิวคุยกับคนอื่นเขาอาจจะมีนัยยะแต่ถ้ากับพี่เนี่ยพี่เป็นคนตรงไปตรงมามาก
อ่ะพี่เล่าให้หนูฟังก็ได้ได้ค่ะ
เออเออ
คือเราถ้า
พี่ชัดมากเพราะเวลาพี่เห็นพูดถึงอาหารพี่ก็หันมาหาหนูเลย
<laughs>
ค่ะอาหารออร์แกนิกมีอะไรบ้างคะที่พี่รับประทาน
ไม่จำเป็นจะต้องเป็น ไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารนกเสมอไปแต่บางทีในบางมื้ออะเราก็อาจจะแบบอยาก
อ่า เดี๋ยวคุณผู้ชมบอกอาหารนกเนี่ยคือหมายถึงธัญพืชทั้งหลาย
ให้รางวัลตัวเอง อะไรอย่างนั้นเรา
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่า
เราเรียกกันเป็นคำง่ายๆไง
พี่ไม่ทานอาหารนก
<laughs>
ไม่คุณผู้ชมก็จะได้เข้าใจแล้วว่าอ๋อต่อไปนี้นะคะเราไม่ต้องไปเรียกธัญพืชโฮลวีต
ไอ้พวก ธัญพื ชทั้งหลายอะไรอย่างนั้น
เราเรียกอาหารนกเอง
ให้มีวินัย
หนูว่าอาหารนกมา20ปี
จริงดิ
แต่พอ 40กว่าปุ๊บหนูไม่นกแล้วไงหนูอยากทานของอร่อยอ่ะ
ไม่ไหวละ